ขณะนี้เฮาก็กำลังแกงยอดบักพร้าวอยู่เนาะพี่น้อง ตอนนี้อีเตี้ยก็นั่งเฝ้าหม้ออย่างใจจดใจจ่อเนาะ เพราะว่าอีเตี้ยมันหอม หอมปลาแดกเนาะเตี้ยเนาะ แกงยอดบักพร้าว เอามาแต่ทุ่งนา อยู่ในตู้เย็น ยายเลยแบ่งเอาครึ่งหนึ่ง ผู้ใดเอามาให้เพิ่นบุนี่ ที่แรกว่าสิแกงหน่อไม้ มึงอีแค่นั้นล่ะ มันนั่งเฝ้า นั่งถ่าจับแมงวันเนาะ เห็นบ่ล่ะ ที่แรกว่าสิแกงหน่อไม้ ต้มหน่อไม้แล้ว ก็เลยไปเห็นยอดบักพร้าว ก็เลยเอามา ก็เลยไปเก็บใบยานางอยู่นำข้างทางมา ผักขาเอาอยู่หลังบ้าน บัดนี้นี่ก็มาต้ม ต้มแล้วเฮาก็กำลังเอาลงหม้อเนาะเตี้ยเนาะ เบิ่งอีเตี้ยนั่นล่ะ เตี้ยหันหน้ามาหาแม่กันนะ เตี้ยมันเป็นตาฮักกะดอก เอา เอาไปเลยเด้บัดนี้ อู้ จะแม่นนางเป็นตาฮักเนาะ มึงนะ กินข้าวแล้ว ป้อนข้าวอ้วน เตี้ยกินเอง เตี้ยเอ้ย มึงก็ยิ้มคือโตนอ้วนแน่ อีเตี้ยเบิ่งมันเฮ็ดหน้านั่นล่ะ มันบ่เคยยิ้มจักเทื่อ มันสิเป็นจังซี่แหม มันสิเครียด คิ้วมันสิขมวดอยู่ตลอดเวลา หมาตัวนี้ อีเตี้ย พี่ ยิ้มหน่อย เอ้า หันเว้าแล้วก็ไปเด้บัด เฮ็ดอัวรั่วอยู่นะ หวานคัก ยอดบักพร้าวหวานๆ ต้มออกน้ำหนึ่ง พอดีละ อร่อยมาก มื้ออื่นค่อยแกงหน่อไม้ กินอันนี้นะกัน อร่อย เฮ็ดอัวรั่วอยู่พี่น้อง หมกหน่อไม้ใส่หมูก็สิแซ่บอยู่ กินก่อนพี่น้อง เบิ่งหมากะนั่งอยู่หั่น หมากินแล้ว หมาหล่อนกินแล้ว ของเฮา จั่งซี้ล่ะชีวิต ชีวิตเฮา บ่มีหยัง มีแต่หมาสองตัวเนาะ มากินนำกัน เอาไปเอาติ๊บข้าวก่อน ใส่ผักอีเลิศพี่น้อง ผักอีเลิศกับผักขา แต่ที่แรกว่าสิใส่ผักกะแยงล่ะ มันบ่แม่นแกงหน่อไม้ ก็เลยใส่สองผักนี่ ผักอยู่ กินไป กินเพื่อประทังชีวิต มักกินอาหารทะเล พวกกุ้ง ปลาหมึก หอยแมลงภู่ กุ้งก็มักเอามาคั่วกินกับตำบักถั่ว บักหอยแมลงภู่แฮงมักคัก นึ่งกินกับตำบักถั่ว ปลาหมึกก็มัก อาหารทะเลมักเป็นพิเศษเนาะ แซ่บมากเลยแม่ นะ กินแล้ว กินแล้วก็สิเข้าไปนอน เข้าไปนอนบัด 3 ทุ่มค่อยออกมาใหม่ เป็นคนตรงๆ บ่เคยเฟก บ่ตอแหล บ่เฮ็ดตัวตอแหลคือดำข้างบ้านเด้ เอา เฮากินก่อน เฮาเป็นคนตรงๆ เฮาเป็นคนจริงใจกับทุกคนที่จริงใจกับเฮา ถ้าผู้ใดบ่จริงใจ เข้ากับเฮาบ่ได้ดอก เฮาสิคบกับคนชั่วบ่ได้ คันคนดีคบได้เบิด คนใสซื่อ คันเป็นตาซังมา คบบ่ได้เลยเฮา อย่างอีดำข้างเฮือน เกลียดมันมากเลย อร่อยมากทุกคน ไปเอาข้าวก่อนทุกคน กินโชว์ บ่ทันได้ข้าวอยู่ คร้านย่างไป หวาน คล้ายๆ แกงหน่อไม้ แต่ว่ามันหวาน ถ้ามีหมูใส่ก็สิแซ่บอยู่ แกงหวายแฮงมัก คือมันเขาตัดออกแล้วบ่ เขาไปเฮ็ดกำแพงมันเขาปลูกไว้ แซ่บอยู่เนาะ ไปเอาข้าวก่อนนะ แสบท้อง กูว่าหลัวอยู่นะ ผัก